นี่อยู่ข้างล่างพี่น้อง ข้างล่าง ข้างล่าง hotel โรงแรมหมองพัก เอามี boxing พร้อมตัวนี้แหม มีฟิตเนส มี boxing ขณะนี้หกทุ่มพี่น้อง หกทุ่มของดูไบเลยนี่ งามงามฮ้อนฮ้อนคือบ้านเฮาเลย ฝรั่งเศสก็ฮ้อนแต่บ่ทออยู่นี่ เป็นเมืองที่สะอาดมาก แล้วก็เมืองที่ไม่มีขี้ขโมย เอากระเป๋าวางไว้ก็ได้ ไว้สั่น เออเมืองเลีย งามอีหลีบรรยากาศยามคืน นั่งเครื่องบินมา เจ็ดชั่วโมง เจ็ดชั่วโมง หกชั่วโมงเกือบหกชั่วโมงกว่าเกือบเจ็ดแต่ว่า เครื่องบิน เช็คเครื่องตั้งว่าสองชั่วโมง เรือสำราญ ล่องเรือยามมื้อคืนงามเลย เอาวิวยามคืนมาให้พี่น้องเบิ่งนำกันนะพี่น้อง วิวยามคืนดูไบ บรรยากาศ สวยงาม เมลานีถ่ายรูป เลติเซียก็ถ่ายรูป มากันสี่คนนะพี่น้อง
Tous leurs yachts et leurs voitures à plusieurs millions.
มากันสี่คน มีเมืองตึกเนาะมีแต่ตึก อ้อมเลยพี่น้อง สิโบค่ะพ่อ นี่หัวหน้า
Tous les yachts. Moi, je vais aller voir tous les yachts.
หัวหน้าพาลูกเต่าเดาใดมา ชมวิวพี่น้องชมวิวยามมื้อคืน อันนี้อยู่หม่องโรงแรมเนี่ย นี่โรงแรมหม่องทุกข่อยพักนี่ ไปดูสิต ดูสิตฝรั่งเศส เออนี่อยู่ชั้นยี่สิบแปด แล้วกับ เอ่อส่วนที่มันเลียวเห็นนะนะเลียวเห็นน้ำ งามงาม งามล่ะของใหม่พี่น้องตื่นเต้น เพิ่นอยู่แล้วเขาก็สิเปิดคือเฮาอยู่บ้านเฮาหั่นน่ะเนาะ ของใหม่ก็ตื่นเต้นธรรมดา บ่ว่าแต่อีหยังแค่เน้นของใหม่อะ ท่านพ่อเข้าก็ลองให้อยู่ประจำเบิ่งอยู่ได้บ่ตึกจังซี่บ่มีทาง <laughs> ขึ้นฮอดป่าเห็ดคือเก่า บ่มีทางละแม่ข่อยแม่ คันมาเที่ยว สองสามมื้อได้อยู่ คันว่าสิมาอยู่เลยตึกจังสิตาย ขึ้นฮอดป่าเห็ดขึ้นฮอดทุ่งไร่ทุ่งนา เอาบรรยากาศมาพี่น้องเบิ่งนะจ้าขอบคุณกำลังทุกกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ที่ส่งกำลังใจให้กันและกันด้วยดีเสมอมา เอาบรรยากาศ เมืองดูไบมาฝาก อันนี้ร้านอาหารเลย เพิ่นเว้าอังกฤษกันหมดล่ะพี่น้องอยู่เนี่ย พ่อกับลูก
Ici, il fait beau parce qu'on est à côté de l'eau.
ไว้อีเฟบงเอ่อบ่ฮ้อนปานใดเพราะว่าอยู่อยู่กับน้ำพี่น้อง มีแต่ตึกสูงๆเดี๋ยวสิเอาบูกาลิฟาตึกสูงก็ที่สุดในในโลก ให้เบิ่งเด้อพี่น้องจ๋าเอาซ้ำนี่ล่ะเนาะ ลองท่องยามมื้อคืน เดี๋ยวมาชมกันใหม่จ้าขอบคุณทุกกำลังใจจ้าบ๊ายบายจุ๊บๆหลอดไฟเนี่ยคือบ้านเฮาบ่หอยตองแตงนี่ หลอดไฟหอยหอยตองแตงคือคือพี่น้องจ้ามาถึงแล้วดูไบที่นี่ดูไบพี่น้อง <laughs> ชมบรรยากาศน้ำกันพี่น้อง งามงาม งามแล้วก็ฮ้อนพร้อม
يلعب كرة طويلة، امشي خطيرة في الدفاع في خطيرة جدا.